เฮ้ยหวัดดีพวกแก
เอ้าสวัสดีจ้าปาย
อืม
ฮะเออไอ้
เอ้ย
ปาย
อะไร นี่
เธอเข้ามาห้องน้ำบ้านพวกฉันทำไมล่ะเนี่ย
ก็บ้านฉันนะมันไม่มานี่ ก็เลยจะมาขออาบน้ำบ้านแกอะ
เนี่ยบอกนะว่าเธอแต่งตัวแบบนี้เดินจากบ้านมาบ้านฉันเลยเหรอ
บ้านก็อยู่ข้างๆกันเองนี่
เฮ้ยจะบ้าเหรอคนอื่นก็เห็นหมดดิ
ทำไม เป็นเพื่อนกันแท้ๆแต่ดันมาห่วงฉันนะเหรอฮะ
เออก็แบบว่า
<laughs> ไอ้บ้านนท์จริงจังไปได้ ฉันใส่ผ้าคลุมมาเว้ยเพิ่งมาถอดหน้าห้องนี่เอง แกล้งพวกแกเฉยๆ
เออโอ้ยเราจะแกล้งทำไมล่ะเนี่ย
นี่ว่าแต่พวกแกทำอะไรอยู่ล่ะเนี่ย
ฉันก็กำลังแก้ความหล่ออยู่ไงเปิดเทอมวันแรกทั้งทีนะเว้ย
หืม แล้วแกละกายยืนทำอะไรอยู่ตั้งนานแล้ว
เออคือว่าฉันฉี่อยู่อะฉันเลยไม่กล้าหันไปหรือว่าเธออยากให้ฉันหันไปคุยด้วยไหมอะ
เออไม่ต้องเว้ย ฉันไม่ได้อยากจะมาเห็นน้องชายของแก
เออฉันไม่รู้ว่ามันเรียกว่าน้องชายได้หรือเปล่านะ
เออไอ้นี่
เออนี่ว่าแต่ไปอย่าว่าอย่างนั้นอย่างนี้เลยนะถึงฉันจะเข้าใจก็เหอะว่าเราทั้งสามคนเป็นเพื่อนกันแต่เด็กๆอ่ะเคยอาบน้ำด้วยกันเคยเล่นด้วยกันมาแต่ว่านี่เธอก็โตเป็นสาวแล้วนะเว้ย
โอ้ยพูดเรื่องนี้อีกแล้วนะนนท์แกจะคิดมากอะไรขนาดนั้นวะ ไม่ว่าพวกเราอะจะอายุเท่าไหร่ ยังไงพวกเราทั้งสามคนก็เป็นเพื่อนกันอยู่แล้วไม่ใช่หรอ มันมีอะไรเปลี่ยนแปลงด้วยเหรอ ฮะ
เออ ก็ไม่มีหรอกแต่ว่า
สำหรับฉันเธออยากทำอะไรก็ทำตามใจเธอแล้วกันแต่ว่าตอนเนี้ยช่วยออกไปก่อนได้ไหมให้ฉันได้หันไปก่อน
โอ้ยไอ้บ้า ฉันจะอาบน้ำเว้ย
ถ้างั้นฉันจะหันไปแล้วนะ
เอ้ยไม่ต้อง อย่าหันมานะเว้ย
งั้นเธอก็ออกไปสิ
เออก็ไม่อยากออกอ่ะ
ถ้างั้นก็อย่าหันแล้ว
เอ้ยไอ้บ้าไอ้บ้ากายเอ้ย
เออไปเอ้ยเอาจริงเหรอวะเนี่ย
แจกอั่งเปาเข้า wallet ฟรีๆเพียงแค่ทุกคนกดไลค์คลิปวิดีโอนี้แล้วกดติดตามกดกระดิ่งและอย่าลืมดูคลิปนี้ตั้งแต่ต้นจนจบและอย่าลืมคอมเมนต์เบอร์ wallet ของทุกคนไว้ด้วยนะ
เอ้า นี่ แกยืนรอฉันเหรอเนี่ยนนท์
ก็ใช่ดิเปิดเทอมวันแรกเดี๋ยวก็หลงหรอกเธออะ
นี่แกคิดว่าฉันอายุเท่าไหร่แล้ว ปีนี้ฉันอายุ16แล้วนะเว้ย ไปโรงเรียนแค่เนี้ย ฉันไม่หลงหรอก
ตอนมาสมัครเรียนอ่ะเธอยังเดินหลงพวกฉันต้องตามหาแทบแย่เลย
นั่นมันตอนมาโรงเรียนครั้งแรก แต่ตอนเนี้ยฉันจำทางได้หมดแล้วน่ะ
<laughs> คนอย่างเธออะฉันไว้ใจไม่ได้หรอกนะทั้งซุ่มซ่ามทั้งซื่อบื้อเรียนก็ไม่เก่งกีฬาก็เล่นไม่เป็น
เฮ้ย นี่ฉันมันแย่ขนาดนั้นจนไม่มีข้อดีเลยแล้วไงฮะ
<laughs> จะว่าไปมันก็มีดีอยู่ข้อเดียวละมั้ง
อย่าบอกนะ ว่าดีข้อเดียวของฉันอะคือฉันน่ารักใช่ไหมล่ะ ใช่ไหมฮะ ฮะ ใช่ไหมใช่ไหม
อืม
เออ เอออืม
อืม ใช่แล้ว เธอน่ารักอ่ะ
เอออืมเอ้ยไอ้นนท์นี่แกชมฉันจริงๆเหรอวะเนี่ยไม่น่าเชื่อ <laughs> เออแล้วว่าแต่ไอ้กายไปไหนอะตอนเนี้ย
อ๋อกายเขาไปจองโต๊ะให้เธออ่ะเธอมาช้านี่เดี๋ยวก็ไม่ได้นั่งหลังห้องหรอก
โหพวกแกทั้งสองคนนี่จะดูแลฉันดีเกินไปแล้วนะ
แล้วเธอชอบไหมอ่ะ
เออ ฮะอะไรเหรอ
ที่ ฉันดูแลแบบเนี้ยเธอชอบไหมหรอปาย
เออไอ้บ้า คนที่โดนดูแลทำไมเขาจะไม่ชอบเล่าก็ต้องชอบอยู่แล้วดิ
ฉันก็ชอบนะ
เออฮะ
ชอบที่ ได้ดูแลเธออ่ะ
เอ่อ ถ้างั้นก็ดี ถ้างั้นพวกแกทั้งสองคนน่ะก็ช่วยอยู่ดูแลฉัน เป็นทาสของฉันไปแบบนี้เรื่อยๆด้วยนะเว้ย
อืม ฉันเองก็ ตั้งใจว่าจะทำแบบนั้นอยู่แล้วล่ะ
เออ ถ้าอย่างนั้นรีบไปกันเถอะเร็ว
อืม
เดี๋ยวจ้าเดี๋ยวจ้าจะไปไหนกันล่ะจ้าฮะ
หึนี่รู้จักกันเหรอนนท์
เออไม่รู้จักอ่ะ
น้อยนี่มาพูดไม่รู้จักกันแบบนี้ต่อหน้าเลยเนี่ยมันเสียใจเหมือนกันนะเนี่ยรู้ไหม
เออว่าแต่มีอะไรกับพวกเราเหรอครับรุ่นพี่
นี่ไอเด็กใหม่ถามหน่อยสิผู้หญิงคนเนี้ยเป็นอะไรกับเองเหรอ
เออ
นี่นายเป็นอะไรของนายเนี่ยมายุ่งอะไรกับพวกฉัน
ก็ไม่มีอะไรหรอกแค่อยากจะถามก่อนนะว่าเป็นเพื่อนกันหรือเป็นแฟนกันตอบหน่อยสิจ๊ะ
แล้วพวกฉันจะเป็นอะไรกันอ่ะมันเกี่ยวอะไรกับนาย
อุ้ยเกี่ยวสิจ๊ะเพราะว่าถ้าไม่ใช่แฟนของแกฉันจะได้สั่งให้แกเนี่ยไปไกลๆเพราะน้องผู้หญิงคนเนี้ยฉันว่าฉันจะจองไว้เล่นเทอมนี้น่ะ
นี่รุ่นพี่ทำไมถึงได้พูดจาแบบนั้นล่ะครับ
เฮ้ยนี่รุ่นพี่ทำไมถึงได้พูดได้อย่างนั้นล่ะครับเฮ้ยคนดีจังเลยนะครับเนี่ยผู้ชายจืดๆแบบเนี้ยจะดูแลผู้หญิงสวยๆแบบนี้ได้ยังไงกันวะนี่แกถ้าไม่อยากเจ็บตัวก็รีบใส่หัวไปให้ไกลได้แล้วไปฉันมีเรื่องอยากจะคุยกับแม่หญิงคนนี้
เออคือ
นี่คือกำลังจะหาเรื่องกันใช่ไหมฮะคิดว่าฉันเป็นสิ่งของเหรอคิดว่าฉันอะอยากจะคบกับผู้ชายแบบแกงั้นเหรอฮะ
นี่น้องสาวน้องอะเจอพี่ครั้งแรกอะอาจจะพูดแบบนี้เดี๋ยวเจอพี่บ่อยๆอะเดี๋ยวก็ชอบเองแหละจ้า <laughs> เอางี้เย็นเนี้ยไปเดทกับพี่สักวันหนึ่งก็แล้วกันเดี๋ยวพี่ไปส่งที่บ้านนะจ้าถ้าไม่ยอมไปอะระวังไอ้นี่จะเจ็บตัวเอานะ
ไม่มีวันหรอกเว้ย
เออ
นี่
เดี๋ยวตอนเย็นพี่จะรอคำตอบนะจ๊ะบ๊ายบายจ้า
หืม เออไปกันเถอะนนท์อย่าคิดมากนะ
เออ อืม โอ้โหสุดยอดไปเลยนะครับวิธีจีบสาวรุ่นพี่เนี่ยใช้กำลังเข้าต่อสู้สุดยอดเลยครับ FC ไอดอล
ฉันเคยสอนแกแล้วไงไอ้หนูผู้หญิงอ่ะเขาชอบผู้ชายเร็วๆ
สุดยอด แต่ฉันว่าเพื่อนฉันคงไม่ชอบผู้ชายเร็วๆแบบแกหรอกว่ะ
<laughs> ใครวะเนี่ย
เพราะอย่างนั้น ช่วยเลิกยุ่งกับสองคนนั้นด้วยแล้วกันถ้าเกิดเมื่อไหร่ ที่ฉันรู้ที่ฉันเห็น ว่าแกยังไปยุ่งกับสองคนนั้นอยู่เดี๋ยวแก เจอฉันแน่
อ้าวไอ้นี่มันจะหาเรื่องอ่ะรู้จักไหมวะบิ๊กเว้ยบิ๊กเว้ยบิ๊กประจำโรงเรียนนี้เว้ยสงสัยเป็นเด็กใหม่แล้วไม่รู้จักใช่ไหมล่ะบิ๊กเนี่ยคุมโรงเรียนนี้มาหลายปีแล้วตั้งแต่ม.1 จนตอนนี้ม.6 แล้ว6 ปีที่บิ๊กคุมโรงเรียนมาไม่เคยมีใครพูดกับบิ๊กแบบนี้แกอยากจะลองดีใช่ไหมล่ะฮะ
เออพี่รุ่นพี่ครับเออผมรู้จักไอ้หมอนี่ครับ
ฮะรู้จักงั้นเหรอแล้วยังไง
ไอ้หมอนี่มันเป็นนักมวยประจำจังหวัดนะคะพี่แถมผมอ่ะคือเคยมีเพื่อนอยู่ที่โรงเรียนเก่าโรงเรียนเดียวกับมันด้วยอ่ะเพื่อนผมบอกว่าไอ้หมอเนี่ยถ้าเกิดไม่มีเรื่องด้วยได้จะเป็นการดีที่สุดครับ
เอ้ย นักมวยเหรอวะ
ก็ไม่หรอกอยากให้แกลองดูเหมือนกัน
อ่า ได้
ไปเลยครับ
เดี๋ยวรอบหน้าแล้วกันเดี๋ยวเจอกันเว้ย
กลับบ้านดีกว่ากลับบ้านดีกว่า จดหมายใครเนี่ยกาย นนท์ ไอ้พวกบ้าพวกนี้เขียนจดหมายอะไรแกล้งฉันอีกแล้วเนี่ย เออ นี่ พวกแก ชอบฉันอย่างนั้นเหรอ ทำยังไงดีล่ะเนี่ย